ไปเล่าตัวห้าพันสองตัวเ็มเค่หายไปไหนวะเมเหายติมเแตกแตแตกเหรอเมเแตกเหรอ แต่ผมเผาโอ้ยงีมเก็บเป๋าเป๋านี่เน่อยนี่เลขสามอะว่องไปจริงมันได้ปะวะเนี่ยสามตัวแปดตัวยันเล่นแบบเล่นแบบอันนี้เลยนะครับมันมีแปดตัวไม่ได้กับพ่อเมื่อกี้ที่ ไปเอ้ยโดนกูไอ้เหี้ยนั่นเห็นกูละไอ้เหี้ยนั่นเห็นกูละกูเห็นทำไมน้าจมอมคือแจกแค่ก่อนมาดีมาดีอีกท่ qua hai sẹp qua đẹp rồi em hai mươi bye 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 em bay rồi. Má đi, má đi, nó, nó bạn má nó bạn Má nó lóp má nó lóp lên. Ngon, trong nhà này bảo Ngồi ngay lại quan. Lặng má, lặng má, cái gì này, lặng má, cái gì mà? Nhảy nhà b้าน, nhảy nhà b้าน, nhà b้าน. Không được, không không được, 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 không được,

aoi, kiếm phun, đây, đấy, Ơi đấy, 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 đấy,

ไอ้แฮมแม่งรอยิงข้างนอกเต็มเลยแฮมเก็บปืนหน่อยแฮมได้ปะแทงหนึ่งแทงหนึ่งแฮมเออเก็บปืนหน่อยแฮมปืนหน่อยขอแค่ปืนขอแค่ปืนอุ้ยโอ้โหอยู่งูกูจะตายแฮมเฉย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 สวยสวย